สวัสดีค่ะหมอต่ายนะคะพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสมอแขกค่ะเนื่องจากปัจจุบันนะคะสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อ Covid สิบเก้า มีการแพร่ระบาดเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็วิธีการเข้ารับการรักษาก็มีอยู่หลายรูปแบบวิธีนะคะไม่ว่าจะเป็นการเข้ารับการรักษาที่สถานพยาบาลนะคะการเข้ารับการรักษาในสถานบริการของชุมชนหรือการรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะที่เรียกว่า Home isolation นะคะซึ่งเราก็จะมาอธิบายถึงวิธีการดูแลการรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะอันดับแรกเราก็จะมีการให้อุปกรณ์ไปนะคะ จะเป็นถุงอุปกรณ์ค่ะ ค่ะเรามาดูกันนะคะว่าด้านในมีอะไรบ้างนะคะ หน้ากากอนามัยค่ะ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อไฮเตอร์ค่ะ ถุงขยะ ปอแก้วสำหรับมัดถุงขยะ อุปกรณ์วัดสัญญาณชีพนะคะ แล้วก็วิธีการปฏิบัติตัวค่ะ ค่ะเรามาดูวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆกันนะคะ หน้ากากอนามัยให้ท่านสวมใส่เวลาท่านเดินออกมานอกห้องนะคะหรือเวลาที่จะต้องพบปะกับบุคคลในครอบครัวนะคะแต่อย่าลืมเว้นระยะห่างอย่างน้อยหนึ่งเมตรนะคะ เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก็ล้างมือได้บ่อยๆเลยนะคะ น้ำยาฆ่าเชื้อไฮเตอร์นะคะวิธีการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อไฮเตอร์ให้ท่านผสมน้ำยาไฮเตอร์สองฝานะคะกับน้ำเปล่าหนึ่งลิตรนะคะใช้สำหรับเช็ด อุปกรณ์ต่างๆภายในบ้านนะคะหรืออใช้ซักผ้านะคะหรือเป็นการฉีดพ่นทำความสะอาด บริเวณในห้องนะคะแล้วก็เราจะใช้ในการทำความสะอาดขยะด้วยนะคะ ถุงขยะตรงนี้นะคะให้ท่านใช้ ทิ้งขยะนะคะขยะในที่นี้ก็คือจะเป็นหน้ากากอนามัยทิชชู่ที่เราเช็ดน้ำมูกน้ำลายของเรานะคะหรือถ้าใครทานอาหารกล่องนะคะกล่องอาหารช้อนพลาสติกที่เราทิ้งไปในตรงนี้นะคะเมื่อขยะใกล้เต็มแล้วนะคะให้ท่านใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่เราผสม เอาไว้อะค่ะเทราดลงไปในถุงขยะนะคะหลังจากนั้นให้ใช้ปอแก้วนะคะมัดถุงขยะ หลังจากนั้นก็พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะให้ทั่วถุงขยะ แล้วนำถุงดำอีกใบหนึ่งนะคะมาซ้อนถุงที่เรามัดไว้และมัดด้วยปอแก้วหลังจากนั้นก็ฉีดพ่นฆ่าเชื้ออีกหนึ่งรอบค่ะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับวัดสัญญาณชีพนะคะในนี้ก็จะมีอุปกรณ์เป็นประหลอดวัดไข้นะคะแล้วก็เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะ ค่ะวิธีการใช้ประหลอดวัดไข้นะคะอันดับแรกกดเปิดก่อนนะคะ จนขึ้น แอล โอ แบบนี้นะคะหลังจากนั้นให้ท่านหนีบไปที่รักแร้นะคะ ก็ให้ตัวประหลอดตรงนี้ค่ะอยู่กึ่งกลางรักแร้นะคะระวังอย่าให้เลยไปข้างหลังนะคะจับเวลาประมาณ สามถึงห้า นาทีนะคะหลังจากนั้นนำออกมานะคะแล้วก็ถ่ายรูปอุณหภูมินะคะหลังจากนั้นก็กดปิดค่ะ ต่อไปเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วนะคะให้ท่านกดเปิดก่อนนะคะ พอขึ้นเป็นแบบนี้นะคะ ให้ท่านหนีบไปที่นิ้วนะคะ รอจนกว่าค่าออกซิเจนแล้วก็ชีพจรจะขึ้นนะคะ จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ท่านถ่ายรูปนะคะ ระหว่างที่หนีบนิ้วอยู่นะคะ หลังจากนั้นก็เก็บได้เลยค่ะตรงนี้ไม่ต้องกดปิดนะคะเพราะว่าจะปิดเองอัตโนมัติค่ะ หลังจากครบสิบวันเมื่อท่านสามารถออกจากบ้านได้นะคะจะให้ท่านนำอุปกรณ์มาคืนนะคะสิ่งที่ท่านต้องนำมาคืนมีเพียงแค่อุปกรณ์วัดสัญญาณชีพค่ะอย่างอื่นเราให้ท่านไปเลยค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะวิธีการใช้ถุงอุปกรณ์รักษาโควิดที่บ้านไม่ยากเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าท่านมีข้อสงสัยอยากจะซักถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อตาม ที่อยู่ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ